ไม่มีข่าวนี้และคนปล่อยข่าวนี้ก็ไอ้พวกเนี้ยพวกเดียวกันไปปล่อยไปให้สัมภาษณ์นักข่าวต่างประเทศแล้วก็มีการทำเป็นขบวนการ นะครับโดยการปล่อยข่าวลวงขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นสุนัยบางคนไปตั้งฉายาเป็นสุนัขนะ แล้วก็ไปทำภาษาต่างประเทศเป็นคลิปข่าวภาษาต่างประเทศนะพยายามจะโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย นะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจริงๆแล้วก็มีหน้าที่ ในการตรวจสอบถ้าเป็นเรื่องของการต่างประเทศบางคนถามว่ากองทัพไทยนะฮะไปตั้งหน่วย ไอ โอ ตั้งตานก่อต้านข่าวกรองนะผมเรียนตรงๆกองทัพต้องเป็นหน้าที่เพราะการรบสมัยนี้มันไม่ใช่เป็นการรบ ในรูปแบบ ปกติเหมือนการใช้อาวุธการรบปัจจุบันเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียในสหรัฐอเมริกามีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ขึ้นมานะครับในประเทศไทยยังไม่มีเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นทางการเมืองที่มีกลุ่มขบวนการที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า นะครับอย่างปวิน นะครับแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติอย่างสมศักดิ์อย่างแอนดรูเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ไปพูดไปเขียนบน Twitter สร้างความเกลียดชัง อาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์คราวนี้ก็มีการปล่อยข่าวว่าจะมีการปลดราชินี นะครับออกไปแล้วก็จะมีการตั้งหม่อมก้อยขึ้นมาเป็นราชินีแทน ซึ่งการปล่อยข่าวนี้เขาอ้างว่าเป็นข่าวลับข่าวลวงข่าวพิเศษนะครับขึ้นมาซึ่งสาวกของเขาทั้งหลายก็เชื่อนะครับว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น นะครับเสียงนี้คือปรากฏการณ์นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับเขาเหล่านี้ทำแบบนี้มาโดยตลอด นะครับทำแบบนี้มาโดยตลอดปล่อยข่าวลวงใช้คำพูดวาจาภาษาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตี นะครับอานนท์ก็เอาด้วยนะคราวนี้ก็มาอีกบอกว่า มีรามี เจ้าคุณพระมีราชินีแล้วต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่โน่นนี่นั่นก็พยายามจะ discredit หรือลดความน่าเชื่อถือของต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย งานวิเคราะห์ ต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในเชิงปรากฏการณ์นั้น นะครับคงเห็นเจตนาของเขาชัดเจนว่าเขามีเจตนาอะไรแต่ข้อมูลข่าวสารนั้นที่เขาพูดนั้นเป็นจริงไหมก็ไม่จริง นะครับไม่มีเหตุอะไร นะครับถ้าเราเห็นปรากฏการณ์แล้วก็คงเห็นว่า ราชวงศ์จักรีก็รักกันดีที่ผ่านมาก็มีการปล่อยข่าวเรื่องสมเด็จพระเทพเรื่อง พระเจ้าอยู่หัว นะในรัชกาลที่สิบนั้นมีความขัดแย้งกันซึ่งความจริงก็ไม่ใช่นะอ้างว่ามีความแตกแยกกันสุดท้ายในงานพระพิธีต่างๆท่านก็เคารพพี่พี่ก็เคารพน้อง นะกอดกันรักกันตามปกติทำให้เหตุการณ์นั้นก็หายไป ในเชิงงานสังเคราะห์ล่ะเขาใช้หลักกลยุทธ์ทางการเมืองอะไร หลักกลยุทธ์ทางการเมืองนี้เรียกว่าการแบ่งแยกศัตรูนะครับการสร้างข่าวลวงข่าวปลอมให้เกิดความ หวาดระแวงเกิดความขัดแย้งกันเอง นะฮะเพราะการจะทำลายทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องทำจากข้างในนะเขาใช้อะไรหลักนี้เขาเรียกการต่อต้านข่าวกรองนะครับใช้ข่าวกรองโจมตีนะครับแล้วก็ใช้ social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม นะครับให้เกิดการต่อต้านข่าวลือความหวาดระแวง ถามว่าใครปล่อยข่าวเนี่ยคนชอบเอาข้อความมาให้ผมอ่านเนี่ยจริงหรือเปล่าผมก็ถามคำเดียวจะเอามาให้ผมอ่านเนี่ยคุณดูหรือยัง ว่า มันมีแหล่งข่าวไหม ถ้ามันไม่มีแหล่งข่าวมันก็ไม่จริง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นข่าวลือข่าวลวงใช้การต่อต้านข่าวกรองบางทีตอนหลังๆเขาปรับด้วยการใส่ชื่อแหล่งข่าวเป็นแหล่งข่าวปลอม นะครับไปอ้างชื่อคนอื่นมาใส่อ้างมีที่มาที่ไปตอนหลังก็มีเรื่องคลิปเสียงมีคลิปภาพออกมาพอไปถามที่มาที่ไปนะครับก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่สน นะครับพอไล่ไปไล่มาก็รู้ว่าเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาตรงนั้น สมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองและก็พรบคอมพิวเตอร์ นะครับปวินแอนดรูก็ไม่ต่างกัน นะครับเขาเหล่านี้เนี่ยอาฆาตมาตร้าย นะครับ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นเหยียดหยาม นะครับหรือเป็นที่มาของมาตราหนึ่งสองมีโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปี นะครับซึ่งประมุขของรัฐทั่วโลกเนี่ยก็ใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อป้องกันความเป็นเอกราชของตัวเองนะศักดิ์และสีนะครับความเป็นมนุษย์ของการเป็นผู้นำซึ่งมีโทษรุนแรงกว่าการหมิ่นประมาทบุคคล หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งล่าสุด นะครับ แกนนำเสื้อแดง นะครับซึ่งเป็นกาดหัวหน้ากาดกลุ่มคณะปลดแอกก็โดนข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งมีโทษอันดับสองรองลงมา รุนแรงกว่าการ ดูหมิ่นประชาชนคนธรรมดา นะครับซึ่งมีโทษสูงสุดไม่เกินหนึ่งปี ตอนนี้ สิ่งที่เขามาพูดเนี่ยในเชิงงานสังเคราะห์แล้วจะมีการปลดราชินีหรือเปล่าไม่ปลดฟันธงไม่ปลดมีแต่คนถามผมเนี่ยไม่ปลดสองจะมีการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาของเจ้าคุณพระขึ้นมาเป็นราชินีแทนหรือเปล่าก็เมื่อไม่ปลดราชินีเขาไม่มีการเลื่อน นะครับที่สำคัญก็คือว่าเป็นเรื่องส่วนพระองค์ นะครับอันนี้พวกเราควรจะรู้นะแต่จนถึงขณะนี้ผมเช็คว่าไม่มี นะครับไม่มีข่าวนี้และคนปล่อยข่าวนี้ก็ไอ้พวกนี้พวกเดียวกันไปปล่อยไปให้สัมภาษณ์นักข่าวต่างประเทศแล้วก็มีการทำเป็นขบวนการ นะครับโดยการปล่อยข่าวลวงขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นสุนัยบางคนไปตั้งฉายาเป็นสุนัขนะ แล้วก็ไปทำภาษาต่างประเทศเป็นคลิปข่าวภาษาต่างประเทศนะพยายามจะโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย นะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจริงๆแล้วก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบนะเป็นเรื่องของการต่างประเทศบางคนถามว่ากองทัพไทยนะฮะไปตั้งหน่วย ไอ โอ ตั้งตานก่อต้านข่าวกรองนะผมเรียนตรงๆกองทัพต้องเป็นหน้าที่เพราะการรบสมัยนี้มันไม่ใช่เป็นการรบ ในรูปแบบ ปกติในการใช้อาวุธการรบปัจจุบันเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียในสหรัฐอเมริกามีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ขึ้นมานะครับในประเทศไทยยังไม่มีเลย นะครับตอนนี้กองทัพบกก็กำลังไปจ้างเอกชนเข้ามาทำแล้วก็เริ่ม มีการตั้งหน่วยของตัวเองนะเริ่มทำกระบวนการดังกล่าวคราวนี้มันเป็นหน้าที่มันเป็นภารกิจต้องทำนะไม่ต้องไปหลบสื่อมวลชนนะบอกเลยเป็นภารกิจ ของกองทัพบกเพราะการปรับ การต่อสู้การทำสงครามซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนั้นเป็นภารกิจของกองทัพบกเป็นภารกิจของกองทัพไทยต้องทหารพูดตรงๆไปเลยไม่ได้ผิดไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยต่างประเทศเขาก็ทำกันนะฮะเป็น ไอ โอ หรือเปล่าเป็นหลักการต่อต้านข่าวกรองนะฮะเพื่อความมั่นคงของชาติพูดไปเลยนะฮะไม่ต้องไปกลัวผู้บัญชาการทหารบกซัดไปเลยนะเพราะเหล่านี้ทั่วทั่วโลกเขาทำกันอยู่ ตอนนี้ ข่าวเหล่านี้ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะไม่เชื่อไอ้พวกนี้มันโกหกเพราะว่าอะไรหลักคิดของเขาเนี่ยเป็นหลักคิดเชิงวาทกรรมการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้ทฤษฎีสำคัญเลย liar หรือการโกหก นะฮะวิธีการเอาชนะ คำโกหกเหล่านี้ต้องพูดความจริงเอาความจริงก็พูดไม่จริงนะไอ้พวกนี้มันโกหกนะที่ผ่านมาบอกว่าไงฮะเจ้าคุณพระ เสียชีวิตไปแล้ว ก่อนหน้านี้บอกว่าเกิดความแตกแยก นะในราชวงศ์มันก็ไม่มี แล้วปล่อยข่าวลือมาสารพัดสารเพอ้างว่าเสด็จบินไปนั่นเป็นจะบินไปได้ไง นะนั่นก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้ไปไหน อ้างว่ามีการทำฮาลงฮาเลมพูดมั่วแล้ว ที่ไปหน้าสถานทูตเยอรมนีก็พูดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวบอกว่ามีข่าวลือเป็นอย่างนั้นงี้ไอ้คนพูดสุดท้ายโดนมาตราหนึ่งสอง เห็นไหมฮะสิ่งนี้ก็คงเป็นคำตอบนะว่าเขา ใช้คำพูดคำโกหกมาหลอกเด็กไอ้พวกที่ ไม่มีความรู้จริงสุดท้ายก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับอย่างไรก็ตามนะเหตุการณ์ที่มันเกิดมาจนถึงขณะนี้คงเป็นบทเรียนที่ดีนะผมเคยเรียนไว้ว่าโซเชียลจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเคลื่อนไหวของประชาชนนะครับออกมาชุมนุมประท้วง วันนี้คงเห็นชัดขึ้น วันนี้คงเห็นมากขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องโซเชียลก็เป็นประเด็นทำให้ประเทศนี้เกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกนะครับวิธีการที่จะเอาชนะโซเชียลมันเป็นหลักก็เรียกว่าการเอาชนะตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคือการเอาชนะ ด้วยการพูดความจริงก็เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทยอยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ บอกประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก ยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ต้องประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม